เธอบอกว่าวิกกี้น้องฉันทำงานที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ คุณวิกกี้ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่
ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ
นี่เธอชอบไอ้งานเด็กเสิร์ฟมากขนาดนี้เลยเหรอ
พี่นุ่น
ถึงขนาดที่ต้องทำตัวเป็นเด็กยากจนมาของานทำที่นี่ เธอทำให้พี่ขายหน้ามากนะวิกกี้ พี่แค่ให้เธอไปทำงานที่บริษัทเนี่ยมันยากมากกว่าการมาเป็นไอเด็กเสิร์ฟที่นี่เลยเหรอ ฉันถามทำไมไม่ตอบ
ถ้าคุณลูกค้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวสิวิกกี้ วิกกี้
เป็นยังไงบ้างครับคุณนุ่น คุณวิกกี้ยอมไหมครับ
ไปหามาว่าร้านนี้เป็นของใคร แล้วก็จัดการซื้อร้านนี้ซะ จับตาดูน้องฉัน24 ชั่วโมงอย่าให้คลาดสายตา ถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ยให้รีบรายงานฉันทันที
ได้เลยครับคุณนุ่น
ฉันหิวจังเลยอะวันนี้เรากินอะไรกันดีอะ
อะไรก็ได้ สุดท้ายแล้วพี่ก็ต้องตามใจเตยอยู่ดีอะ
นั่นมันยายวิกกี้แฟนเก่าของพี่ไม่ใช่เหรอ ทำไมมาเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ร้านนี้ล่ะ งั้นดีเลย ฉันจะกินร้านนี้แหละ ไปเข้าร้านกัน
เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิเตย เตยจะบ้าหรือเปล่าร้านอาหารหรูแบบเนี้ยเราไม่มีเงินจ่ายหรอกนะ เราไปร้านอื่นกันเถอะ
ทำไม พี่กลัวว่าถ้าเห็นยายวิกกี้แล้วความรู้สึกเก่าๆมันจะกลับมาหรือไง พี่บอกแล้วนะว่าวันนี้จะตามใจฉัน ฉันจะเข้าร้านนี้แหละ ตามฉันมาสิ ฉันบอกให้ตามฉันมาไง
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
ขอโทษนะคะ ฉันอยากให้พนักงานคนนั้น มารับออเดอร์ให้ฉันค่ะ
ได้ครับรอสักครู่นะครับ
นี่เตย จะทำอะไรของเตยอ่ะ
ฉันก็แค่ให้มันมารับออเดอร์เอง ทำไม กลัวอะไรเหรอ หรือกลัวว่าแฟนเก่าของพี่เนี่ยจะเหนื่อยหรือไง
วิกกี้โต๊ะนั้นเขาขอให้เธอไปรับออเดอร์หน่อย
ได้สิ พี่เฟิร์ส เตย
รีบมารับออเดอร์สิ ยืนบื้ออยู่ได้
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เชิญดูเมนูอาหารก่อนได้นะคะ
อุ๊ย sorry นะ
เดี๋ยวผมเก็บให้เองครับ
ถ้าพี่เก็บฉันไม่กิน
งั้นเธอก็รีบสั่งเลย
ทำไมต้องรีบอ่ะหรือว่าพี่กลัวจะทำให้แฟนเก่าของพี่เนี่ยลำบากใจหรือไง ยืนมองอะไรอยู่อ่ะก้มลงไปเก็บสิ โอ๊ย อุ๊ย ตายแล้วอ่ะฉันเหยียบมือเธอเหรอเนี่ย sorry นะ
พี่เตยทำบ้าเลยเนี่ยเตยทำแรงเกินไปหรือเปล่าฮะ
ทำไมปกป้องมันงั้นเหรอรักมันมากหรือไงถ้ารักมันมากก็กลับไปคบกับมันสิ
เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำเปล่ามาเสิร์ฟให้ก่อนนะคะ
หยุด ฉันบอกให้เธอไปตอนไหน
นี่เตยหยุดสร้างปัญหาได้ไหมเรามากินข้าวกันเถอะฉันขอร้องอ่ะเธอหิวไม่ใช่หรือไง
นี่พี่หาว่าฉันเป็นคนสร้างปัญหางั้นเหรอฮะ ใช่สิใครมันจะไปดีเหมือนอีเด็กเสิร์ฟนี่ล่ะ
ถ้าพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยก็ไม่ต้องมาพูดกันอีก
ถ้าพี่เดินออกไปเราเลิกกัน
เกิดอะไรขึ้นครับ สวัสดีครับ ผมเป็นผู้จัดการของร้านนี้ ไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ ถ้าหากว่าพวกคุณมารับประทานอาหารทางร้านเราเนี่ยยินดีต้อนรับอย่างเต็มที่นะครับ แต่ถ้ามาที่นี่เพื่อที่จะมาหาเรื่องพนักงานของทางร้านเราเนี่ย ผมขออนุญาตจัดการขั้นเด็ดขาดนะครับ
ฉันก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่สั่งอาหารนี่คะ
ถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเรียกฉันได้ตลอดเลยนะ
ทีนี้จะสั่งอาหารได้ยัง
ฉันรู้แล้วนะ ทำไมที่ร้านนี้ถึงมีแต่เมนูอาหารมันๆล่ะ ฉันไม่ชอบของมัน
เออ เมนูหน้านี้มีแต่ประเภทผักทอดค่ะ คุณลูกค้าลองดูหน้าถัดไปได้นะคะ
ทำไมฉันต้องเปลี่ยนหน้าอื่นล่ะ หรือเธอคิดว่าฉันเนี่ยไม่มีปัญญาจ่ายค่าอาหารเหรอฮะ งั้น ฉันขอสั่งทุกเมนูในหน้านี้
ขอโทษค่ะ
นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะ เธอนี่ไม่มียางอายเลยนะ กล้ามากเลยนะที่มาอ่อยแฟนฉันต่อหน้าฉันนะฮะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะเตยหยุดงี่เง่าหยุดสร้างปัญหาสักทีจะได้ไหม
ใครกันแน่ที่เป็นคนสร้างปัญหาฮะ เธอไปเรียกผู้จัดการมาเลยนะ วันนี้ฉันจะให้เธอออกจากงานนี้ให้ได้เลย
หยุด หยุด เกิดอะไรขึ้นครับ
คุณเป็นผู้จัดการร้านนี้ใช่ไหมคะ คุณรู้ไหมคะว่าลูกน้องของคุณน่ะมีพฤติกรรมชอบอ่อยแฟนของลูกค้า นี่ร้านนี้เขาฝึกพนักงานกันมาแบบนี้เหรอคะ
ใจเย็นๆก่อนนะครับ พนักงานของร้านเราเนี่ยได้รับการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดี ผมรับรองได้ว่าพนักงานของร้านเราเนี่ยไม่มีพฤติกรรมอย่างที่คุณลูกค้าพูดมาแน่นอนครับ
อ๋อ นี่คุณจะหาว่าฉันโกหกงั้นเหรอคะ ได้ งั้นฉันจะเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ลงโซเชียลว่าพนักงานร้านเนี้ยมีพฤติกรรมชอบอ่อยแฟนของลูกค้า แถมผู้จัดการเนี่ยก็ยังเห็นดีเห็นงามด้วย
ใครมาสร้างความวุ่นวายในร้านของฉันกันคะ
คุณนุ่น ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะคะ
ฉันต้องเป็นคนถามมากกว่าไหมคะ ว่าพนักงานในบริษัทของฉันเนี่ยมาสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายอะไรในร้านอาหารของฉัน
ร้านนี้เป็นร้านของคุณนุ่นงั้นเหรอคะ
ก็คงงั้นมั้งคะ พอดีว่าเพิ่งได้มาค่ะ แล้วเมื่อกี้คุณพูดว่าจะเอาเรื่องอะไรไปโพสต์ลงในโซเชียลนะคะ
ก็นี่ไงคะ พนักงานคนนี้เป็นแฟนเก่าของแฟนฉัน แต่สงสัยว่าจะอิจฉาฉันที่ไปคบกับแฟนเก่าตัวเอง ก็เลยมาบริการฉันที่เป็นลูกค้าไม่ดี แถมยังไปอ่อยแฟนของฉันอีกด้วย พนักงานที่มีพฤติกรรมแบบเนี้ย ไม่คุ้มที่จะจ้างไว้หรอกนะคะคุณนุ่น
วิกกี้ นี่แฟนเก่าเธอเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้เขาเป็นแฟนของฉันเอง ก็อย่างที่ฉันบอกอะค่ะ พนักงานร้านคุณนุ่นเนี่ย
ที่จริงร้านนี้ไม่ใช่ร้านของฉันหรอกค่ะ เพราะว่าฉันซื้อร้านนี้ให้กับวิกกี้น้องสาวของฉัน
น้องสาว หมายความว่าไงอะคะ
หูตึงเหรอคะ หัดแคะขี้หูบ้างนะ ฉันก็เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่าวิกกี้เนี่ยเป็นน้องสาวของฉัน แล้วก็เป็นเจ้าของร้านนี้ อ๋อ และฉันจะบอกอะไรให้อีกอย่างนะคะ ว่าเมื่อก่อนน้องสาวของฉันเนี่ยเคยไปคบกับผู้ชายที่เกาะผู้หญิงกินไปวันๆ แถมยังเป็นลูกแหง่ติดแม่ งานการไม่ทำ และที่คุณบอกว่าน้องสาวของฉันเนี่ยไปอ่อยแฟนของคุณ ฉันว่าคุณคงคิดผิดแล้วล่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ฉันน่าจะเข้าใจผิดไปเองอะค่ะ
อ๋อ งั้นเหรอคะ งั้นแสดงว่าเรื่องเข้าใจผิดทั้งหมดเนี่ยคงคลี่คลายแล้ว เพราะว่าถ้ามีใครมาล้อเล่นกับน้องสาวของฉันเนี่ย ฉันไม่ปล่อยเอาไว้แน่ คุณเตยคะ ฉันเห็นว่าคุณมีมาตรฐานในการบริการลูกค้าอย่างสูง ในฐานะที่ฉันเป็นเจ้านายของคุณ ฉันขอออกคำสั่งให้คุณมาเป็นพนักงานเสิร์ฟร้านนี้
หมายความว่ายังไงอะคะ ฉันเป็นพนักงานบริษัทอยู่ตั้งหลายปี อยู่ดีๆจะให้ฉันมาเป็นพนักงานเสิร์ฟที่นี่ มันไม่ยุติธรรมเลยนะคะ
อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะเตย แค่นี้ยังอายไม่พออีกเหรอ ทั้งความเห็นแก่ตัว เอาแต่ใจ ขี้อิจฉาอยากได้ของคนอื่น แถมยังคอยแต่ด่าทอจิกกัดคนอื่นไปวันๆแบบเนี้ย ฉันเบื่อเธอมากเลยรู้ไหม เมื่อไหร่จะเลิกนิสัยแบบนี้สักทีอะ
ได้ งั้นเราก็เลิกกันไปเลยไหมล่ะ แหม ถ้าพี่กล้าเลิกเนี่ย ก็ลองดูสิว่าพ่อแม่ของพี่จะว่ายังไง พี่เฟิร์สเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวก่อนครับ คุณยังไม่ได้จ่ายค่าอาหารเลยนะครับ
10,000 บาท ทำไมมันแพงงี้เนี่ย
ไม่แพงหรอกครับ คุณเป็นคนสั่งมาเอง ป้ายราคาก็มีติดอยู่ คุณก็น่าจะเห็นนะครับ
เอ้า
ฉันขอโทษนะพี่ ฉันแค่ไม่อยากไปทำงานที่บริษัทอ่ะ ฉันก็เลยดื้อมาเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่
เธอไม่ต้องกลับไปทำงานที่บริษัทกับพี่แล้วนะ เพราะว่าร้านเนี่ยเป็นของเธอแล้ว ต่อจากนี้เธอก็จัดการได้เต็มที่เลยนะยายตัวแสบ
จริงเหรอพี่ แล้วฉันไม่ต้องไปทำงานที่บริษัทแล้วเหรอ
จริงสิ พี่จะโกหกเธอทำไม พี่รู้แล้วแหละว่าเธอแค่อยากมีร้านอาหารของตัวเองอะ เธอแค่อยากทำตามความฝันใช่ไหมล่ะ พี่ขอโทษนะที่ไปจู้จี้จุกจิกเธอมากเกินไปอะต่อจากเนี้ยได้ทำมาแล้ว ก็ทำมันให้เต็มที่เลยนะ รู้ไหม
ขอบคุณนะพี่
แล้วทีนี้เธอจะกลับบ้านกับพี่ได้หรือยัง
ค่ะ